สถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรตามความต้องการของกระทรวงสาธารณสุข ให้การศึกษาส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพ สอน วิจัย และให้บริการทางวิชาการแก่สังคม คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ผลิตบุคลากรด้านสาธารณสุข ปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค เน้นในการยกระดับสภาวะสุขภาพของประชาชน แบบบูรณาการจากหลากหลายของสหสาขาวิชาชีพ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีวิสัยทัศน์ สถาบันการศึกษาด้านสุขภาพเพื่อชุมชนชั้นนำของอาเซียน จัดการศึกษาแบบบูรณาการ ผสานความรู้สู่ชุมชน พัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ เพื่อให้การบริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ที่ทำหน้าที่ในการผลิตบุคลากรด้านสุขภาพ โดยเน้นการผลิตบุคลากรที่มีภูมิลำเนาอยู่ในชุมชนและท้องถิ่น เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วกลับไปปฏิบัติงานในหน่วยบริการสุขภาพที่เป็นภูมิลำเนาของตนเอง เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรตามเขตชนบทที่ห่างไกลและทุรกันดาร มีวิทยาลัยในสังกัดจำนวน เก้า แห่งกระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรี วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดยะลา วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรัง วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนบุรี คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ผลิตบุคลากรให้กระทรวงสาธารณสุขทั้งสิ้น เก้า สาขาวิชาชีพ ในหลักสูตรระดับปริญญาตรี จำนวน ห้า หลักสูตร หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา สาธารณสุขชุมชน หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเวชระเบียน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารังสีเทคนิค ระดับต่ำกว่าปริญญาตรี จำนวน สี่ หลักสูตร หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเวชระเบียน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาโสตทัศนศึกษาทางการแพทย์ นอกจากการผลิตกำลังคนด้านสุขภาพที่มีคุณภาพ ตอบสนองระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ยังเน้นการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมทางด้านสุขภาพ เพื่อพัฒนาสุขภาวะของชุมชนและสังคมอาเซียน เราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตบุคลากรแบบสหสาขาวิชาชีพ เพื่อสนองตอบต่อความต้องการของระบบบริการสุขภาพ